สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนไปเกณฑ์ทหารให้ฟังครับ ว่าเขานั้นได้ไปประสบพบเจอกับประสบการณ์หลอน ในป่าหลังค่าย เรื่องราวที่เขานั้นไปพบเจอมาจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นั้นต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ ปีก่อนครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของรุ่นน้องคนหนึ่งครับ ขอให้นามสมมุติว่าเจ้าโยแล้วกันครับ เป็นรุ่นน้องที่เคยทำงานด้วยกันครับ มาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์หลอนตอนไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็ไปเจอดีมาครับ โดยโยนั้นเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเขาอายุได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีเต็มครับ เข้าสู่วัยที่ต้องเกณฑ์ทหาร ซึ่งในปีนั้นก็มีคนสมัครเข้าเกณฑ์ทหารเป็นจำนวนมากครับ รวมถึงโยด้วย และมีผู้คนมากมายมาทั้งกองเชียร์และผู้ที่มาจับใบดำใบแดง อยู่กันจนแน่นอำเภอเลยครับ บรรยากาศนั้นก็คลึกครื้นเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ครับ ดูเป็นภาพที่สนุกสนานมาก แต่ก็มีบางคนครับที่ต้องถึงกับร้องไห้และก็เป็นลมเลยก็มีครับ ในวันที่เข้ากรมนั้นก็มีญาติญาติมาส่งกันมากมาย เป็นภาพที่ดูอบอุ่นและแสนประทับใจมากครับ หลังจากเข้ากรมไปแล้วทุกคนนั้นก็จะอยู่ภายใต้กฎระเบียบกันทั้งหมด ในช่วงสามเดือนแรกนั้นโยเล่าให้ฟังว่าเป็นช่วงที่ฝึกหฤโหดมากครับ ในแต่ละวันนั้นเหนื่อยเหมือนแทบร่างจะแยกครับ พอหัวถึงหมอนนั้นก็หลับเป็นตายกันเลยทีเดียว โยนั้นเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบโดนทำโทษบ่อยมากครับ พวกเขานั้นจะเรียกกันว่าโดนซ่อมโดนซ่อม โยนั้นโดนมาหมดทุกอย่างแล้วครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาโดนตั้งแต่วิ่งรอบสนามแทงปลาไหลสกอตจัมป์หรือลุกนั่งแต่ละครั้ง แต่ครั้งนี้โยเล่าให้ฟังว่ามันโดนหนักกว่าทุกๆครั้งครับ เพราะเขานั้นแอบเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในกรมครับ บทลงโทษในครั้งนั้นก็คือเป็นบทลงโทษที่ร้ายแรงครับ โดยการให้ไปนอนกลางเต็นท์อยู่ในป่าหลังค่ายคนเดียวครับ เขานั้นก็ไม่ได้กลัวอะไรครับ เพราะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้ว พอถึงเวลาที่ทหารทุกคนนั้นเข้ากระโรงนอน จ่านั้นก็สั่งให้โยนั้นเดินไปกางเต็นท์อยู่ในป่าหลังค่าย ไปนอนในป่าอยู่คนเดียวครับ ป่านั้นจะอยู่ด้านหลังค่ายติดกับภูเขาครับ เขานั้นก็สะพายเต็นท์แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ ในมือนั้นก็ถือไฟฉายส่องไปรอบๆครับ โยเล่าให้ฟังว่า ระหว่างทางเข้าไปนั้นไม่มืดเท่าไหร่ครับ เพราะคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ทำให้มีแสงจันทร์นั้นส่องสว่าง บริเวณทางในป่ายังพอเห็นอยู่บ้างครับ จึงทำให้มองเห็นทางที่เดินเข้าไปในป่า มีต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมดครับ แล้วก็มีเสียงนกร้องดังออกมาเป็นระยะระยะ บรรยากาศนั้นดูวังเวงน่ากลัวมากครับ โยนั้นก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่ต้องกางเต็นท์ เขานั้นจึงจัดการกางเต็นท์ทำที่นอนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปนอนอยู่ข้างใน บรรยากาศตอนนั้นชวนให้ขนหัวลุกมากครับ โยนั้นนอนไม่หลับครับ ในมือก็กำไฟฉายแน่น แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนบางคนนั้นมาเดินรอบเต็นท์ครับ ในตอนแรกโยนั้นก็คิดว่าพวกจ่าน่าจะมาแกล้ง จึงออกมาดูครับ แต่ปรากฏว่ามองไปรอบๆ ส่องไฟไปรอบๆ ก็ไม่เห็นว่ามีใครเลย เขานั้นก็กลับเข้าไปในเต็นท์ครับ สักพักก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครนั้นกำลังจ้องมองเขาอยู่ จากหลังต้นไม้ครับ เขานั้นจึงค่อยๆดูตรงที่หน้าต่างที่เป็นช่องใสๆของเต็นท์ครับ แล้วเขานั้นก็ต้องตกใจมาก เมื่อเขาเห็นใครบางคนนั้นกำลังแอบมองโย จากหลังต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกันครับ เป็นเงาคนนั้นที่โผล่ออกมาเพียงครึ่งตัวเท่านั้นครับ โยนั้นตกใจจึงรีบหลบหน้าหลบตาจากหน้าต่างทันทีครับ เขานั้นคิดในใจว่าใครกันที่มาแอบมองเขาในเวลาเช่นนี้ครับ เขานั้นก็ไม่แน่ใจว่าตนนั้นตาฝาดหรือเปล่า จึงหันไปมองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้โยนั้นก็ยังเห็นเงานั้นอยู่ดีครับ จึงคิดว่ามันต้องเป็นคนแน่ๆ เขานั้นจึงออกจากเต็นท์ไป เพื่อที่จะส่องไฟฉายไปยังที่ต้นไม้ต้นนั้นอีกครั้ง แต่อยู่ๆไฟฉายนั้นก็เปิดไม่ติดครับ โยนั้นพยายามเคาะเคาะเคาะอยู่สักพัก โยนั้นพยายามเคาะเคาะอยู่สักพัก จนพอส่องลงพื้นมันก็ติดขึ้นมาครับ แต่พอจะหันไฟฉายไปที่ต้นไม้ต้นนั้นที่มีคนอยู่ ไฟนั้นก็ดับอีกครั้งครับ เขานั้นก็เอาไฟมาเคาะเคาะเคาะอีกครั้ง แต่พอส่องลงพื้นไฟนั้นก็ติดครับ แต่พอฉายขึ้นไปที่ต้นไม้ต้นนั้น ปรากฏว่าไฟนั้นดับครับ แล้วเขานั้นก็พยายามเคาะเคาะอีกครั้ง อยู่ๆไฟฉายนั้นก็ติดขึ้นมา ภาพที่เขาเห็นนั้นก็คือ มีผู้ชายนั้น ยืนก้มหน้าอยู่ที่หน้าต้นไม้ต้นนั้นครับ โยนั้นตกใจมากยังไม่คิดชีวิต เพราะร่างของผู้ชายคนนั้น เป็นร่างที่ดำคล้ายกับไฟไหม้เกรียมครับ ตาเป็นสีแดงกล่ำ โยนั้นคิดว่ามันคงไม่ใช่คนอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ไม่มีใครมาแกล้งเขาอย่างแน่นอน โยนั้นวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตครับ วิ่งลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ เส้นทางดูไม่คุ้นครับ และโยนั้นก็ต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อรู้สึกว่ามีใครมาดึงเสื้อเขาจากด้านหลังครับ หลังจากนั้นโยนั้นก็หันไป ปรากฏเป็นผู้ชายร่างดำไม่เกรียมคนนั้นที่ตาแดงกล่ำต่อหน้าต่อตาเขาใกล้ๆครับ หลังจากนั้นโยก็สติแตกวิ่งแบบไม่มีจุดหมายครับ จนมารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่หน้าโรงนอนแล้ว โยนั้นก็แอบมานอนอยู่ที่ข้างบันไดโรงนอนครับ เพราะไม่กล้ากลับไปนอนที่ในเต็นท์ที่ในป่าหลังค่ายอีกแล้ว เพราะภาพที่เขาเห็นนั้นมันสยดสยองและน่ากลัวมากครับ เขานั้นนอนอยู่บริเวณที่บันไดจนเช้า แล้วก็พอเช้าก็รีบไปเก็บเต็นท์อย่างรวดเร็วครับ พอมาเจอกับเพื่อนๆ ทุกคนนั้นก็ถามโยว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างวะ โยนั้นก็เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้เพื่อนๆทุกคนฟังครับ จนมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเดินทำโทษแบบนี้เหมือนกัน ก็มาคุยกับโย ว่าโดนแบบนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นมาทหารเกณฑ์ในผลัดเดียวกับโยก็ไม่มีใครกล้าทำผิดวินัยอีก เพราะกลัวว่าจะต้องโดนไปนอนในป่าหลังค่ายแห่งนั้น และเจอเรื่องที่แบบเดียวกับที่โยเจอครับ และโยนั้นก็ไม่ได้ทราบที่ไปที่มาของเรื่องราวป่าแห่งนี้เลยครับ จนจบการเกณฑ์ทหาร แต่เขานั้นก็ยังจำประสบการณ์ครั้งนั้นไม่เคยลืมเลยครับ เรื่องราวของโยนั้นก็มีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ